พามาดูทุ่งหญ้าสวยงามค่ะ ดอกกำลังเหลืองสวยเลย นะคะ ต่อกันเลยค่ะ อันนี้เราจะต้อง มี ให้ดู อาจจะเป็นสัก2คลิปหรือ3คลิปนะคะ เพราะมันจะยาวมากเกินไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ ดูกันเพลินๆไปนะคะเพื่อน ดูกันไปเพลินๆ อยู่นอร์เวย์ ก็หาเงินก็ยากหน่อยนะคะ ถ้ามันแบบว่าไม่มีงานทำนะคะ แต่ถ้ามันมีงานเข้ามามันก็รายได้มันก็ดี ยิ่งไม่รู้ภาษาด้วยแล้วก็ยิ่งยากค่ะเพื่อนๆ ป้าก็หาอย่างนี้แล้วค่ะเนี่ย งานใครเรียกไปทำก็ไป ไม่มีก็ขึ้นเขา แต่มันอยู่ที่ภาษาด้วยค่ะเพื่อนๆ เรามัน บอกเขาตรงๆเขาภาษามันไม่ได้เนี่ย มันก็หางานยากหน่อย แต่ก็เราไม่ฟุ่มเฟือยเราพอกินพอใช้ไป เราไม่ได้จ่ายอะไรมากมาย แล้วก็พอมีกินมีใช้ไป เราไม่ฟุ่มเฟือยแล้วก็ แต่กลับไปบ้านเรานะ โอ้โห แพ็บหมื่นแพ็บหมื่นเลยนะคะเพื่อนๆ เงินหมื่นนี่ใช้วับเดียว อันนี้ต้องเก็บมากองไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ กล้องมันตั้งไม่ได้ค่ะ กล้องมันตั้งลำบากค่ะตรงนี้ เก็บมากองไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อย เด็ดทำความสะอาดทีเดียว เต็มถังอีกแล้วเต็มถังแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โหหาที่วางถังไม่ได้ซะละ มันที่มันชันค่ะวางกล้องลำบาก น้องตีส่งเมสเสจมาถามขึ้นเขาแล้วบ่วาน น้องตีก็จะพูดกับภาษาลาวก็ ทั้งลูกทั้งป้าทั้ง สามีนางพูดลาวหมด บางทีดูคลิปน้องตีตอนแรกไง ครั้งแรกเลยอ่ะ ครั้งแรกเลยที่ป้าดูคลิปน้องตีป้ายังขำเลย ลูกตัวนี้เตียน้องตีก็พูดภาษาลาวกับลูก ก็เป็น ก็น่ารักอ่ะ พื้นฐานป้าชอบคนพูดภาษานี้อยู่แล้วไปพร้อมล้างต้มได้เลย มันยังมีอีกเยอะมากมายเลยค่ะตรงเนี้ย แต่ที่ตั้งมันไม่ดีค่ะเพื่อนๆ ที่ตั้งอ่ะมันไม่ม้วน ตั้งแล้วมัน ดูมันไม่สวยงามเลยอ่ะ อันนี้ป้าหนีบเอาโลด นี่ป้าเอาขาหนีบเอานะคะเนี่ย เห็นไหมเอ่ย เอาขาหนีบเอาเลย ตั้งกล้องไม่ได้ ตั้งกล้องลำบากขาหนีบโลด อยากให้เพื่อนๆได้ดูแบบฟินๆ เก็บแล้วก็ตัดอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้มันจะฟินหรือเปล่าบางคนบอกว่าฟินบอกว่าฟินไม่เห็นฟินเลยเขาบอกเงี้ย <laughs> ต้องขอโทษที อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ บอกว่าฟินบอกว่าฟินพอไปดูมาแล้วไม่ฟินเนี่ยก็ขอโทษด้วย ป้าก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ นี่ค่ะโอ้ชัดดีจัง ชัดดีแต่ป้าเอื้อมไปไม่ค่อยถึง นี่ค่ะ ดีค่ะเพื่อนๆนี่อ่อนดีจังเลย นี่ใช่ เก็บก็ต้องมองซ้ายมองขวาด้วยนะเพื่อนๆ ล้นถังแล้วเนี่ย เดี๋ยวดอกน้อยๆป้ายังไม่ต้องเก็บมันเอาดอกกำลังกินก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าเราก็เก็บได้อีก โอ้ย นี่ค่ะ เก็บอันนี้ก่อนนะ ป้าจะนั่งท่าไหนดีเนาะนั่งบางทีก็ลืมกดกล้องค่ะ เวลาขยับตัวทีนึงก็ เราก็กดกล้องพอกดกล้องเอ้า พอมาเริ่มต้นเก็บลืมกดกล้องอีก บอกว่า ขยับตัวทีนึงก็หัวเข่าเป็น ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยใครเป็นเหมือนป้ามั่ง เนี่ยหันไปตรงไหนก็เจอเห็ดค่ะเพื่อนๆ ใส่ต้องเอาถุงออกมาใส่แล้ว เพราะว่าเต็มแล้ว ยังไงก็ดูกันยาวๆเลยนะคลิปนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะถึงจะตัดเป็น2คลิป3คลิปเพราะว่าเห็ดมันเยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆถ้าให้ดูคลิปเดียวยาวๆเดี๋ยวก็จะเบื่อกันอีกก็ดูต่อๆกันไป นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าก้อยก็จะเอาคลิปนี้ลงบ้าง แล้วก็ จะเอา คลิปอื่นมาคั่นหน่อยนึงเดี๋ยวจะเบื่อดูหนังแกะกันเนาะ เนี่ยเห็นไหม แต่ป้าก็ชอบดูนะคลิปหนังแกะหนังไก่เนี่ยชอบ มันแบบ แล้วก็ชอบเก็บด้วย เห็นไหม ความสดของเขาค่ะ ความสดความเป็นธรรมชาติของเขา นี่ก็เดี๋ยวดอกเล็กก็ยังไม่ต้องไปเก็บเขาดีกว่า ไปเก็บดอกที่มันกำลังขึ้น เนี่ยเลย เดี๋ยวโชว์เพื่อนๆก่อนค่ะ นี่ค่ะ ล้นถังแล้วนะคะเพื่อนๆ ยังไงป้าก้อยก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าก้อย เดี๋ยวเราไปมุมนู้นกันเลยค่ะ เต็มถังที่1ไปแล้วค่ะอันนี้เดี๋ยวเราเก็บไปกองไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่า ตรงนี้มันมีประปรายนะคะเราก็จะมาตั้งกล้องตัดมันก็ไม่ได้เราต้องเก็บไปไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็เราก็ตัด ทำความสะอาดนะคะ เมื่อวานนี้ก็ขายเห็ดกับน้องตรี โอ้ยอันนี้มันแบบมีแต่พิทากก็เลยให้เข้าไปเถอะ อันนี้สวยนะคะ สวยค่ะ รู้สึกว่าจะมีมดมันเข้าไปในรองเท้าป้าแล้วเนี่ย อันนี้เจอถังที่2แล้วค่ะ อันนี้ได้ถังที่2แล้ว ถังอีกถังหนึ่งใส่เป้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยไปก็ถึงก็ล้าง อาจจะใส่หม้อต้มหรือว่าอาจจะตากหรือว่ายังไงยังไม่รู้เลยค่ะ แต่มันอ่อนอย่างนี้น่าใส่ต้มจริงๆนะ น่าต้ม ค่ะเพื่อน ผัดกะเพรา ผัดกะเพรารสชาติเขาเหมือนหนังไก่เลยนะคะเพื่อนๆกรอบ โอ้ถุงมือนี่ไม่ดีเลยค่ะ เอามาจากไทยนะคะเนี่ยขาดเปื่อย แต่ว่ามันเราซื้อไว้นานแล้วไง พอดีป้าไปเจอป้าก็เลยหยิบใส่เป้มา เอ้ยหยิบใส่กระเป๋าเดินทางมาก็เลย ลองเอามาใช้ดูวันนี้โอ้เปื่อยค่ะ ดึงขาดกึดเลย หรือว่าเราซื้อไว้นานแล้วก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่3 ปีแล้วมั้งมันก็เปื่อยละ เดี๋ยวจะว่าของเราไม่ดีของไทยเราไม่ดี ดีแล้วค่ะแต่ป้าซื้อไว้นาน ถ้าเราเอามีดตัดนะ ดินกับขี้หญ้ามันไม่ขึ้นมา เพราะว่าเราไม่ตัดเอาโคนเขาออกมา แต่จริงๆแล้วเราไม่เอาโคนเขาออกมาก็ดีเหมือนกันนะคะมันยังมีสปอร์อยู่ที่เดิมปีหน้าเขาก็จะได้ขึ้นมาที่เดิมเหมือนอย่างเก่า เพราะว่าเราไม่เอาอันเก่าเขาออกมา แดดออกแล้วค่ะ อยู่นอร์เวย์เนี่ยพอแดดออกก็ดีใจแล้ว ยังไงก็ดูคลิปฟินๆของป้าก้อย คลิปหนังแกะนะคะหนังแกะหนังไก่ ดูกันให้ ฉ่ำไปเลยเพราะว่า เก็บไปตัดขาไป เมื่อวานนี้จะเดินสะอ่วมเลยค่ะ เดินหาเห็ดรวมค่ะ ก็เลยไม่เอาอันนี้เยอะไงคะ ไม่เอาเห็ดอันนี้เยอะ ก็สรุปแล้วก็เอาไปเยอะคือเก่า เขาก็เอาแต่แรกเขาสั่ง4 กิโล พอมี5 กิโลเขาก็เอา5 กิโล แล้วก็แถมไปให้เขาอีก โอ้ย อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปจุดอื่นนะคะ เพื่อนๆจุดนี้ โอ้โห ขาวเต็มป่า มันขาวเต็มป่าจริงๆนะคะเพื่อนๆ เราก็ดูกันเก็บเลยละค่ะอันนี้ โอเคเก็บกันได้เลยค่ะ ตรงนี้มันชันค่ะเพื่อนๆวางตั้งกล้องไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะคะ เก็บวางไว้ก่อนแล้วป้าก็ ทำความสะอาดแล้วไง ป้าอยากตัดไปทำความสะอาดไป ให้เพื่อนๆได้ดู ลำธาร เสียงน้ำ พักก่อนป้าต้องพักก่อน นี่ค่ะ ความชันลงไปนู่นน่ะตามน้ำไหลลงไปนู่นน่ะป้าก็ปีนย้อนขึ้นมานี่แหละค่ะ อันนี้เป็นป่าของเรานะคะหลังบ้านป้าเนี่ย แต่ก็ต้องขึ้นมาเหนื่อยนะคะ เอียงตามเอียงนะ ใครจะซื้อเห็ดหนังแกะป้าบ้างเนาะ นี่ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยกรอบๆ สองกระถางก็ถังหนึ่งก็ประมาณ 3-4 กิโลนะมั้งเนี่ย เพราะว่ามันหนักอึ๋งเลย ว่าป้าทำความสะอาดไปหมดแล้วอะมันก็แบบเราไม่ ป้าขอเก็บรัวๆเลยเด้อ ป้าเอากล้องไปแขวนในบนกิ่งไม้เพื่อนๆ เพราะว่าตรงนี้มันชันค่ะมันหาที่ตั้งไม่ได้เลยแขวนในกิ่งไม้เลยค่ะ นะคะยังโอ้ยสวยๆ เยอะค่ะ สวยๆทั้งนั้น